ดวงรายวันของวันที่ ห้า สิงหาคม สองห้าหกห้า นะครับ ใครที่ชม TikTok ช่วยกดแชร์นะครับ กดติดตามโปรไฟล์นะ กดหัวใจแล้วก็คอมเมนต์แบบสร้างสรรค์ให้อาจารย์ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับ แล้วก็ใครที่สนใจอยากดูดวงกับอาจารย์เนาะนะครับ มีค่าบูชาครูอยู่ที่ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท แต่พิเศษนะครับ จองคิวมา ห้า คิวแรกได้ในราคา ห้าร้อย บาทนะครับ อันนี้พิเศษให้เลย ส่วนใครที่อยากจะดูดวงกับอาจารย์นะครับ พบกันทุกคืนในช่วงตั้งแต่ ห้าทุ่มครึ่งขึ้นไปนะครับ วันนี้เรามาดูดวงกันทั้ง เจ็ด วันว่าใครที่เกิดในวันต่างๆจะเป็นอย่างไร เริ่มต้นท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ครับ แปดเหรียญกิจการงานของคุณนั้น ต้องมีการบริหารจัดการเรียงลำดับความสำคัญถึงจะดีนะครับ การเงินได้หนึ่งไม้เท้าประสบความสำเร็จนะครับ ช่วงนี้จะได้รับงานโปรเจกต์ใหม่ๆ และเป็นงานที่ได้เงินที่ดีด้วยนะครับ สุขภาพ The Flu นะครับ ยังพอปรับตัวได้นะครับ ช่วงนี้ได้อะไรมาก็มักจะปรับตัว สุขภาพ The Flu นะครับ ช่วงนี้ไม่มีอะไรครับ สบายๆ ชิลๆ เนาะคนโสดได้ The Magician นะครับ ไพ่แห่งความสมหวังนะครับ อาอาจจะมีคนมาบอกรัก หรือว่ามีใครมานะครับ ให้ความหวังซึ่งดีนะนะครับ ส่วนนะคนที่มีคู่ได้ไพ่แปดถ้วยนะ ช่วงนี้ก็ต้องบอกว่านะครับ ให้ระวังการมีปากเสียงเพราะไม่ค่อยลงให้กันสักเท่าไหร่นะ ไปเสริมดวงด้วยการปล่อยปลาสักหกตัวนะครับทำบุญค่าน้ำค่าไฟเนาะแล้วก็สีมงคลนะครับ วันนี้ให้ใช้สีเขียวนะครับ จะดีที่สุด ท่านที่เกิดในวันจันทร์ครับ ดวงชะตาของคนเกิดวันจันทร์ในช่วงนี้นะครับ กิจการได้ไพ่สเตรงนะครับต้องอดทนต้องสู้ต้องลุยนะ ถึงจะประสบความสำเร็จนะครับอ่าการเงินได้หกถ้วยครับ แหม มีแต่คนเมตตานะครับ มีแต่คนช่วยเหลือเนาะอ่าเป็นคนมีเสน่ห์ คนวันจันทร์อ่อนหวานดีนะครับ ส่วนในเรื่องของสุขภาพ อ่ะ ก็ดูแลนิดนึงนะครับ ให้ระมัดระวังนะ การบาดเจ็บได้นะครับ ของกล้ามเนื้อแปดถ้วยนะครับ คนโสดครับนะช่วงนี้ว้าวนะ มีความรักนะนะครับ แต่ไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่อ่ะ ไม่อยากเก็บมาเป็นอารมณ์เพราะฉะนั้นในช่วงนี้ความรักของคุณก็มักจะมีปัญหามีเรื่องจุกจิกกวนใจแต่ว่า นะครับ พอไปได้อยู่นะครับ คนที่มีคู่ครับ อ่า Justice นะฮะให้ระวังปัญหาของความ ขัดแย้งหรือการมีปากเสียงกันนะครับ เออเนาะบางครั้งบางทีต้อง นะครับใช้หัวใจคุยกันหน่อยเนาะนะครับไปทำบุญครับ เสริมดวงด้วยการปล่อยปลาสิบห้าตัวนะครับปล่อยหอยขมเนาะคนที่ไม่สมหวังกับความรักนะครับอ่าแล้วก็ ถวายน้ำฉันน้ำใช้ค่าน้ำค่าไฟวัดนะครับ อ่าอย่าลืมเอาดอกไม้ธูปเทียนไปไหว้พระประธานปิดทองด้วยนะครับ สีมงคลในวันนี้สำหรับคนเกิดวันจันทร์ให้ใช้สี ม่วงนะครับ ท่านที่เกิดในวันอังคารครับ ท่านที่เกิดในวันอังคารช่วงนี้ นะฮะเริ่มต้นที่ The World นะครับโอ้โหนะ ในช่วงนี้เนี่ยแล้วเรียกว่างานนั้นถ้าเป็นงานทางออนไลน์เนี่ยถือว่าดีมากๆเลยนะครับ แต่การเงินอย่าเพิ่งลงทุนนะครับ Justice มีความเสี่ยงนะครับมีปัญหาที่จะเกิดขึ้นได้อย่างแน่นอน สุขภาพให้ระวังอุบัติเหตุตกจากที่สูงกล้ามเนื้อฉีกเอ็นเท้าฉีกอะไรพวกนี้ต้องระมัดระวังนะครับ เออเกี่ยวกับเรื่องอุบัติเหตุได้ไพ่ Tower คนโสดยังได้ Empress เหมือนวันจันทร์อยู่นะครับถือว่าโชคดีจริงๆนะครับช่วงนี้ความรัก นะคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์มักจะมีคนมาแอบรักแอบชอบได้นะครับที่มีคู่นะครับต้องบอกว่าช่วงนี้ความรักของคุณมักจะมีอุปสรรคนะครับคิดเยอะคิดมากต้องคุยกันนะได้ไพ่สี่ดาบนะครับต้องคุยกันต้องคอยปรับความเข้าใจกันอย่าคิดเองคนเดียวนะครับไม่ดีเลยนะครับ ให้ไปทำบุญหน่อยนะครับสำหรับคนเกิดวันอังคารซื้อขนุนสุกหรือว่าจะเป็นพวกขนมเป็นพวกชะอม ชุบไข่แกงส้มชะอมทอดอะไรประมาณนี้ก็จะดีนะครับสีมงคล ใช้สี ส้มนะครับ ท่านที่เกิดในวัน พุธครับ โอเคนะครับท่านที่เกิดในวันพุธกิจการงานของคุณมักจะได้ไพ่ The Sun นะครับช่วงนี้ถือว่าเป็นไพ่ที่ดี นะครับมีสิ่งดีๆเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นแล้ว งานเริ่มกิจการนั้นถือว่าดีแต่การเงินนั้นยังต้องรอก่อนนะครับอย่าเพิ่งใจร้อนนะจะทำงานใหญ่ต้องอดทนนะครับไพ่ Queen of Cup นั้นเป็นไพ่แห่งการรอคอย สุขภาพนะฮะสำหรับคนวันพุธนั้นให้ระวังความเครียดนะครับบางทีคุณคิดอะไรเยอะแยะมากมายในหัว การปวดหัวนอนไม่หลับไมเกรน ส่วนคนโสดนะครับช่วงนี้ก็ต้องบอกว่าดวงของคุณ ความรักนั้นนิ่งๆก่อนนะครับยังไม่หวือหวาอะไรนะครับสำหรับคนที่มีคู่แล้วนะฮะช่วงนี้ อ่ะได้ไพ่ Chariot นะครับ ก็ต้องค่อยๆคุยค่อยๆปรับความเข้าใจกันนะครับบางครั้งบางทีต่างคนต่างอารมณ์ร้อนเนาะนะครับอยากให้คนวันพุธนะครับวันนี้ให้นำ พวกผักผลไม้นะครับไปถวายพระอาหารเส้นๆ นะครับก็จะดีมากๆเลยนะครับ สีมงคลวันนี้ใช้สีขาวสำหรับคนเกิดวันพุธกลางวันนะครับสีม่วงสำหรับคนที่เกิดวันพุธกลางคืนครับ คนเกิดวันพฤหัสนะครับ มาดูนะครับวันพฤหัส นะได้ไพ่ Temperance หมายถึงช่วงนี้กิจการมีการโยกย้ายมีการเปลี่ยนแปลงหรือว่ามีการปรับตัวพอสมควรนะครับ ก็ไม่มีอะไรที่น่าเป็นห่วงนะครับ นะส่วนการเงินนะครับได้ Hierophant นะเป็นการเงินที่ โดดเด่นนะครับ อ่าเพราะมีผู้ใหญ่ให้การอุปถัมภ์และช่วยเหลือนะครับ อ่ะมาดูในเรื่องของสุขภาพนะครับ Strength แข็งแรงครับช่วงนี้ไม่ต้อง ไม่ต้องห่วงนะครับอาจารย์เชื่อว่าทุกอย่างเริ่มดีขึ้นนะครับ แล้วก็หกถ้วยนะครับในเรื่องของคนโสดนะ ว้าวเขาบอกว่าจะได้ รับความรักที่ถูกอกถูกใจนะครับจะมีคนเข้ามาเรื่อยๆสำหรับคนที่มีคู่แล้วให้ระวัง ปัญหาความขัดแย้งการถูกใส่ร้ายนะครับได้ไพ่เดวิลนะครับ เพราะฉะนั้นในช่วงนี้คนวันพฤหัสนะครับอย่าลืมให้สวดมนต์ไหว้พระนะครับทำบุญด้วยแสงไฟหนังสือธรรมะถวายสังฆทาน กรวดน้ำนะครับสีมงคลใช้สีแดงครับ ท่านที่เกิดในวันศุกร์ครับผม นะกิจการของคนวันศุกร์ในช่วงนี้นะครับจะทำอะไรก็เหนื่อยนะครับเพราะว่าอุปสรรคเยอะเหลือเกินนะครับ แต่ว่านะการเงินนั้นก็ช่วงนี้อย่าเพิ่งให้ใครหยิบยืมเพราะมีโอกาสจะมีปัญหาในเรื่องของ การขัดแย้งเรื่องการเงินครับ สุขภาพนะครับได้ไพ่เจ็ดถ้วยนะฮะช่วงนี้ก็ นะครับมักจะคิดเยอะคิดมากนะครับแต่ไม่มีอะไรเนาะนะครับคนโสดนะครับมักจะได้ไพ่เดอะมูนในช่วงนี้ความรักของคุณมันยังอึดอัด ยังเป็นไปไม่ได้นะครับบางทีไปรักคนมีเจ้าของนี่ต้องระมัดระวังด้วยนะครับ คนที่มีคู่นะให้ระวังความหวาดระแวงของคุณจะทำให้เกิดปัญหาในเรื่องของความรักได้นะครับพอได้ไพ่สิบดาบนะอันนี้อาจารย์แนะนำว่าคนวันศุกร์คุณควรทำบุญใหญ่นะครับในวันนี้เนาะ นะครับทั้งถวายสังฆทานนะครับสวดมนต์สะเดาะเคราะห์เสริมดวงถวายเทียนชัยด้วยนะครับสีมงคลของคนวันศุกร์นั้นใช้สีชมพูนะครับ ท่านที่เกิดในวันเสาร์ครับ นะครับได้ไพ่ Lover วันเสาร์ถือว่าช่วงนี้ จะทำอะไรก็ประสบความสำเร็จนะครับดูดีมากๆนะครับ ความรักมีคนช่วยเหลือการเงินได้ Strength นะครับแหมเห็นไหมฮะ นะช่วงนี้ถือว่าปรับตัวได้ดีนะครับในเรื่องของการเงินนะคุณเป็นคนเก่งต้องใช้ความสามารถของตัวเองนะครับ สุขภาพนะครับไอ้ที่ป่วยก็จะหายรู้สึกดีขึ้นทุกอย่างก็จะมีการปรับตัว คนโสดนะครับได้ไพ่ Hierophant นะช่วงนี้ถือว่าความรักดูดีเนาะนะครับมักจะมีคนแนะนำคนดีๆมาให้คุณนะครับ ส่วนคนที่มีคู่แล้วนะฮะ ช่วงนี้ก็ ให้ระวังความขัดแย้งหรือปัญหาชีวิตคู่ที่กำลังจะเกิดขึ้นนะครับเพราะความไม่เข้าใจกันนั่นเองอาจารย์แนะนำให้ไปทำบุญล้างห้องน้ำวัดนะครับกวาดลานวัดทำให้จิตใจของเราเบิกบานสดชื่นแจ่มใสเนาะสีมงคลของคนวันเสาร์ก็คือสีดำนะครับ